โอ้โห สุดๆไปเลยทุกคน ป๊าดที่สุด โผดโพพี่น้อง ขายหมึกแบบสนั่นบันไหว เลินใช่ไหมล่ะหลายทุกคน สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ อ่าไม่ต้องบอกก็รู้นะทุกคน <laughs> ตรงนี้คือที่ไหนนะเยาวราชอีกเส้นเก่าเส้นเคยนะทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศอ่าช่วง high season ของประเทศไทยนะทุกคนอ่าสถานที่ยอดฮิตอ่าของนักท่องเที่ยวเนาะนี่ก็คือเยาวราชนะก็อ่าพวกอ่าเอชทีหรือว่าไอคอนสยามนะตอนนี้ศูนย์ก็อยู่อ่าเยาวราชทุกคน จะมาดูว่านักท่องเที่ยวเขาจะมาเยอะไหมทุกคน นะ คือ เอาจริงนะประเทศไทยมันไม่ค่อยมีหรอกทุกคนอ่า low season นะ ปกติมันก็แบบเยอะเยอะตลอดเลยนะ ไปเรามาดูกันแบบ อ่าจุใจเลยทุกคนวันนี้นะ ว่าผู้คนจะมาเยอะไหม ต่างชาติจะมาเที่ยวไทยเยอะหรือเปล่า โอ้โหทุกคนเราจะเดินไล่ไหมเนี่ยทุกคน นี่นี่จุดนี้จุดที่อ่าร้าน อาหารเนี่ยทุกคนตรงนี้นะ คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก อะไรกันเนี่ยทุกคนสุดๆเลย สุดจริงๆทุกคนโอ้ตรงนี้ร้านขายหมึกหรือเปล่าทุกคน มันจะมีหมึกเจ้ารังอยู่ตรงนี้นะเขาเอ่อชอบต่อคิวกันซื้อ ร้านนี้หรือเปล่าทุกคนนั่นนะ มันเป็นร้านที่แบบลูกค้าเยอะมาก โอ้โหสุดๆไปเลยทุกคน ป๊าดที่สุด โผดโพพี่น้อง ขายหมึกแบบสนั่นบันไหว
Por ahí, por la otra calle,
เลินใช่ไหมล่ะหลายทุกคน ดูทุกคนดูอาการเลินนะ เลินแทบไม่ได้จริงๆทุกคน แต่แบบต้องเดินแบบอ่า เอาง่ายคือแบบเดินชนกันไปเลยกัน <laughs> แบบนี้นะ เพราะว่ามันมันแน่นจริงๆนะทุกคนมันแน่นจริงๆนะอันนี้ก็ต้องยอมนะต้องยอมแบบมาเดินเบียดกันแบบนี้ คือมันสุดมากทุกคน เยาวราชช่วงไฮซีชั่น พี่น้องเอ้ย ต่างชาติบ่ฮู้ว่าประเทศอะไรประเทศอะไรมารวมกันอยู่จุดนี้จุดเดียว ออกมาออกมาหลายแล้วทุกคนออกมาจากฝูงชนนักท่องเที่ยวหลายแล้วเดี๋ยวเราไปฝูงชนต่อไป <laughs> เพิ่งเพิ่งออกมาไล่จากจุดนี้นะทุกคนเนี่ย จุดอ่าที่เขา ขายเหมือนกันอ่ะ เต็มเลยไปเราเดินต่อ ไปมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่แบบ เยอะเหมือนกันทุกคนมาเรามาดูกันเลย รถก็ติดมันเริ่มนะทุกคนเพราะว่าเยาวราชอ่าปกตินะคือรถติดแบบนี้อยู่แล้วช่วงตอนเย็นวันอาทิตย์นี่ยิ่งหนักเลยทุกคนเป็นแบบนี้เลย โหดเกินทุกคนคนเยอะมาก อ่ามาเจออีก กลุ่มหนึ่งทุกคนกลุ่มนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะ จุดนี้นะ สุดๆเลย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อทุกคนต่างชาติทำไมมาเที่ยวเยอะขนาดนี้ อ๋อตรงนี้จะเป็นร้านขายอ่าขนมหวานพวก อ่า น้ำหวานต่างๆนะของหวาน อือหือทุกคน สุดๆพูดไล่สองคำเลยว่าสุดๆ อ๋อร้านนี้เขาขายอะไรกันทุกคน เกี๊ยวชา กุยช่าย ตลาดปูทุกคนต่างชาติเต็ม ต่างชาติเต็มทุกคนร้านขายเกี๊ยวนะ ฝรั่งเต็มเลย ขายไหลขายดี ขายแบบเทน้ำเทท่าทุกคน อ๋อกลุ่มนี้ก็อีกแล้วทุกคนเดินแทบไม่ได้อีกแล้ว สุดๆทุกคน สุดๆเลยพี่น้องร้านอันตรงนี้คือร้านขายอ่าอะไรเนาะดูก่อน ขายขนมทุกคน ร้านขายขนม เต็มคาราเบลทุกคนถนนเยาวราชล่าสุดนะ วันนี้คือสุดยอดเลยล่ะ ตรงไหนก็เต็มคาราเบลหมดนะ ทุกคนอย่างแม่กลองนะที่ศูนย์ลงคลิปไปวันก่อนนะคือ อ่าสุดจัดเลยทุกคน ตอนนี้ศูนย์ก็เดินมาถึงจุด อ่าตรงนี้จะโล่งหน่อยนิดนึงนะจะเป็นร้านอาหาร พวกร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน นี่แบบนี้ อ่ะแล้วศูนย์เดินข้ามถนนดีกว่าแล้วเดินไปเดินพังนู้นกัน เดี๋ยวเราไปเดินพังนู้นกัน ไปเดี๋ยวเรามาเดินผังนี้กันต่อนะ โอ้ผังนี้สวยงามทุกคน สวยงามเลยไฟส่องสว่างได้ดี ฝั่งนี้วิวจะมองเห็นวิวของ ป้ายโฆษณาใต้ตัวหนังสือของเยาวราชได้สวยเลยทุกคนฝั่งนี้นะ อ่าตอนนี้ศูนย์ก็เดินมาถึงอ่า แยกแล้วทุกคนตรงนี้เป็นถนนแปลงนามนะทุกคน ถ้าเดินไปเป็นถนนแปลงนามแล้วก็เดินไปอ่าขึ้นอ่า เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินได้ทุกคนตรงนี้ก็จะเขียนบอกอยู่นะ เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวหรือว่าพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศ high season ของประเทศไทยนะทุกคน อยู่ที่เยาวราชนะล่าสุดเป็นแบบนี้ทุกคนแทบแตก เอาจริงๆนะมันไม่มีแล้วทุกคน low season อะไรนะประเทศไทยก็เป็นแบบนี้ตลอดนะทุกคน แต่พิเศษหน่อยช่วงนี้เป็นช่วงอ่า สิ้นปีเนาะก็ถ้าแบบ อ่าปีใหม่นี่คือน่าจะสุดๆเลยทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบ คลิปไว้ก่อนนะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ